รอมานานกว่า 10 ปีนะคะกว่าจะได้ทำหน้าที่ผู้กำกับเต็มตัว และยังต้องรออีกร่วมปีค่ะ ถึงจะได้มีโอกาสลงโรงฉาย แค่ชื่อเรื่องนี้ลืมไปเลยนะคะ ว่าเป็นผลงานการกำกับของทายาทตลกคนดังสำหรับ Dark World ค่ะ ผลงานของโน้ตจูเนียร์จิตศิลป์ลูกชายของอาโนตเชิญยิ้มนะคะ งานนี้ขนนักแสดงชื่อดังมาพลิกบทบาทกันหลายต่อหลายคนเลย ซึ่งผู้กำกับหนุ่มขอทำตามใจตัวเองเต็มที่เลยนะคะกำกับหนังแนวแอคชั่นฮอ r เรอร์แนวเกมล่าชีวิตในโลกแบบดิสโทเปียค่ะ เข้ากับตอนนี้เลยที่ซีรีส์เกาหลีเรื่องดังกำลังทำกระแสนะคะค่ะก็ต้องบอกว่านี่เป็นพล็อตที่โน้ตจูเนียร์เขาทดไว้ในใจมานานค่ะ ตั้งแต่ได้เห็นหนัง 13 เกมสยองของมะเดี่ยวชูเกียรติ ไม่เพียงแค่รอมานานนะคะ กว่าจะได้ทำจริง แต่เรื่องนี้แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและสุขภาพใจ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอินกับความ dark ของหนังจนต้องพบแพทย์ค่ะ
เอาจริงตอนทำ Dark World อะ ป่วยนะป่วยเลยนะเสร็จอะถ่ายเสร็จทำเสร็จทุกอย่างอะมันเหมือน เราอินไปกับตัวละครบางอย่างเราอินไปกับ keyword ที่เราจะเล่าอะ ป่วยคือนอนไม่หลับอะเป็นคนวิตกจริต คือตอนนี้พี่หาหมออยู่หาคุณหมอ คือเรื่องนี้เพื่อนเพื่อนทุกคนรู้แล้วก็ พี่โพสเฟซบุ๊กบ่อยมากเรื่องพี่ไปหาหมอว่าแบบอย่าปล่อยให้เป็นแบบพี่คือเป็นโรคกลายเป็นโรคนอนไม่หลับฝันร้าย มันเหมือนมันเครียดแล้วมันกดดันอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังหาอยู่นะทุกวันนี้ยังต้องกินยาเหมือนแบบ ยากล่อมประสาทครับกับยานอนหลับทุกวันเพื่อให้หลับ ทุกวันถึงตอนนี้รักษามา ปีเกือบ2 ปีแล้ว
กว่าจะกลับมาจับทางทำหนังอีกครั้งนะคะ ช่วง 10 ปีที่หายไปโน้ตจูเนียร์มองว่าเป็นช่วงวัดใจค่ะ ให้ได้ออกจาก safe zone พ้นเงาคุณพ่อโน้ตเชิญยิ้มนะคะ ก็ไปชิมลางกับทั้งงานในวงการโทรทัศน์ ไปนั่งแท่นเป็นผู้จัดการฟุตบอลก็เป็นมาแล้วนะคะ จนเมื่อไม่กี่ปีนี้ค่ะ ได้เป็นคุณพ่อมีลูกสาวตัวน้อยนะคะ โน้ตบอกเลยนี่เป็นจุดเปลี่ยนค่ะ ให้กลับมาฮึดสู้สู่ทางที่ใช่
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือ ใช้ชีวิตด้วยการแบบไม่มีงานตกงานแล้ว ขอเงินอะ ขอเงินพ่อกับแม่ใช้ไปวันๆหนึ่งพยายามจะหาไอเดียอะไรเงี้ยแต่ก็ fail ทุกครั้งอะไปขายพี่นั่งร้องไห้หน้าค่ายหนัง หลายค่ายมากเลย เหมือนสิ่งที่ดีที่สุด ที่ทำให้ เราอ่อนขึ้น เราอ่อนโยนขึ้นเราเลิกคิดมากอะเราเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อพูดแล้วจะร้องไห้คือลูกสาวเนี่ยสำคัญลูกสาวก็จุดเปลี่ยนชีวิตที่ของจริงมากๆเลย
พอได้กลับมาทำหนังนะคะ ก็มีผลงานทั้งหนังและซีรีส์อีกมากมายเลยค่ะ ที่ผู้กำกับวัย 41 ปีได้โชว์ฝีมือ แต่บอกว่าอย่างแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ออกบอกว่าไม่ใช่ทางนะคะ ก็ยังปฏิเสธไม่ได้เพราะก็ต้องทำคอนเทนต์หลากหลายค่ะ ต้องทำแนวกระแสควบคู่กับดราม่าที่ชอบด้วย